สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งกระต่ายเนาะครับ ที่ว่ากระต่ายเป็นขี้กากเนาะครับ ที่มันขึ้นในจมูกเนาะครับ ตัวนี้สิเป็น ตัวกระต่ายนำเข้าจากมาเลเซียเนาะครับ หายแล้วครับ ตอนนี้ฉีดยาไปเข็มหนึ่ง ก็คือ แห้งตกสะเก็ดหมดแล้วครับ ในใบหู หน่อยหนึ่งแล้วก็ในจมูกหน่อยหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้เนาะครับ เป็นกระต่ายสายพันธุ์ชินชิล่าเนาะครับ ที่เพิ่น พัฒนาพันธุ์มาแล้วเนาะครับ ให้ทางจังหวัดยะลาเพิ่นนำเข้ามาให้เนาะครับ จากประเทศมาเล เอาเข้ามาก็ มีขี้กากหน่อยหนึ่งเนาะครับ ในจมูกแล้วก็ใน ใบหูเนาะครับ ผมมาฉีดยาเข็มหนึ่งก็คือ อาทิตย์หนึ่งตกสะเก็ดอาทิตย์ที่สองก็คือหายสนิทเลยเนาะครับ ผมพามาเบิ่งเนาะครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้เนาะครับ ชินชิล่า อายุประมาณสี่เข้าหกเดือนนะครับ ตอนนี้ ตัวบักใหญ่ครับ ตัวนี้สิเอามาพัฒนาพันธุ์เนาะครับ พัฒนาสายพันธุ์เพราะว่ากระต่ายเพิ่นประเทศมาเลเพิ่นนำเข้ามา พัฒนาพันธุ์แล้วคือกันเนาะครับ สามารถเจริญเติบโตแล้วก็ เข้ากับสภาพภูมิอากาศของประเทศไทยได้คือกันเนาะครับ เพราะว่า ประเทศไทยกับประเทศมาเลนี่ สิอยู่ใน โซนๆเดียวกันเนาะครับ ผมให้ทางจังหวัดยะลาเพิ่นนำเข้ามาให้ สายนี้ก็สิเป็นสายจาก ยู เอส เนาะครับ ประเทศมาเลเพิ่น นำเข้ามาจาก ยู เอส เพิ่นมาพัฒนาพันธุ์เนาะครับ เราก็ สั่งต่อลูกพันธุ์จากเพิ่นมาเนาะครับ ผมก็สิเอามาพัฒนาพันธุ์ให้มันใหญ่ขึ้น กับกระต่าย บ้านเราเนาะครับ ก็ลองลองเบิ่งเนาะครับ ก็มีตัวแม่นำสองตัวตัวแม่ก็ บ่ได้เป็นเนาะครับ แต่ว่าผมก็ ฉีดยาไว้ตัวละเข็มคือกันครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่ง นี่เนาะครับ นี่ครับ มินิเล็กเนาะครับที่เป็นขี้กากครับ ในจมูกแล้วก็ในใบหูครับ อันนี้ก็ ฉีดยาเข็มหนึ่งครับก็เซาคือกันครับ ฉีดมื้อเดียวกันครับ ชินชิล่าครับ เป็นกระต่ายสายพันธุ์น้อยเนาะครับ กระต่ายมินิเล็กครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับสำหรับพี่ๆน้องๆมือใหม่เนาะครับ ขี้กากนี่มันรักษาหายเนาะครับ บ่คือท้องเสียครับท้องเสียนี่มีโอกาสตายสูง แต่ว่าเป็นขี้กากเป็นเชื้อราในเล็บก็ช่างในหูในหยังก็ช่างครับ ฉีดยาเข็มหนึ่งก็หายเนาะครับ หลายๆคนมือใหม่เนาะครับเพิ่นก็กังวลใจเนาะครับกังวลใจเรื่อง เชื้อราในจมูก ในใบหูเนาะครับ เป็นขี้กากเนาะครับ บ่ต้องย้านเนาะครับ ฉีดยาเข็มหนึ่งก็เซาครับ มินิเล็กเนาะครับ พอขี้กากมันหายแล้วมันก็สิขนมันก็สิขึ้นมาเนาะครับ มันก็สิงามครับ งามคือเก่าครับ ที่แรกใน นี่ครับมันสิขึ้นในปลายจมูกนี่ครับ แล้วก็ในในใบหูนี่ครับ มันสิขึ้น คันเราบ่ฉีดคันเราปล่อยไว้มันก็สิลามครับ คันเราฉีดปึ๊บแล้ว คือยาถ่ายพยาธิที่ผมฉีดนี่สิเป็นยาถ่ายพยาธิได้สำหรับงัวสำหรับหมูเนาะครับ ได้ทั้งแพะทั้งแกะทั้งหมาเนาะครับ ก็เอามาฉีดกระต่ายได้คือกันเนาะครับ ซึ่งตัวยานี่สิสามารถรักษา เชื้อรารักษาขี้กากได้ทั้งภายนอกและก็ภายในเนาะครับ เป็นการถ่ายพยาธิไว้ในตัวเนาะครับบ่คือจั่งเราทาเนาะครับ คันเราทานี่มันก็รักษาได้แค่ภายนอกเนาะครับ แต่ว่าคันเราฉีดไปแล้วนี่ครับ ฉีดอยู่ใต้ผิวหนังเนาะครับ มันก็สิ รักษาได้ทั้งภายนอกและก็ภายในเนาะครับเนาะ ซึ่งกระต่ายเราก็ สิมีความแข็งแรงครับ สมบูรณ์ดีบ่มีพยาธิบ่มี ไรมามารบกวนกระต่ายเราเนาะครับ พี่น้องที่เพิ่นถามมาหลายๆคนเนาะครับ ว่ารักษาจั่งใดเนาะครับ ผมก็ มาแนะนำ ส่วนยาฉีดนั่นก็ ไปถามร้านขายยาเลยครับ ผมบ่อยากแนะนำเนาะครับ ผมบ่อยากแนะนำตัวยาเนาะครับ ผมบ่อยากฟิกยี่ห้อ ได้ทุกยี่ห้อเนาะครับ ไปถามร้านขายยาเพิ่นเลยครับ ขายยาสัตว์อะครับ ยาถ่ายพยาธิ สำหรับ งัวควายนี่ครับ งัวควายหมา แพะแกะเนาะครับ สามารถฉีดให้กระต่ายได้เนาะครับ ส่วนซีซีครับ ก็ถามเภสัชเพิ่นนะครับ ที่เพิ่นจัดยาครับ แต่ว่าของผมนี่ผมสิฉีดอยู่ สามซีซีต่อโตเนาะครับสำหรับกระต่ายใหญ่เนาะครับ ซึ่งทั้งนั้นและทั้งนี้ก็แล้วแต่ตัวยาแล้วแต่ยี่ห้อเนาะครับ ผมเชื่อ มั่นได้ว่าน่าสิหายทุกยี่ห้อเนาะครับน่าสิหายทุกตัวยา อาจสิหายช้าหายไวหรือว่าจั่งใด ก็ ผมเคยใช้ยี่ห้อนี้ครับ ผมก็ใช้แต่ยี่ห้อนี้ตลอด ผมซื้อมาขวดหนึ่งก็บ่ทันได้ถึงครึ่งอยู่ดอกครับ ฉีดไปบ่จักโตครับ ผมฉีดเฉพาะตัวที่มันเป็นเนาะครับ ตัวนี้เซาแล้วครับบ่มี บ่มีรอยเลยครับ ว่าเคยเป็นขี้กากมาก่อนเนาะครับ <laughs> อันนี้เป็นตัวแม่เนาะครับ ชินชิล่าคือกันเนาะครับ ที่เอามาพร้อมกันผมก็ฉีดไปเข็มหนึ่งครับ ฉีดกันไว้ตัวนี้ ผมย้าน เพราะว่ามันมาจาก ต่างประเทศเนาะครับ ชินชิล่า ผู้ลางคนก็ว่าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะครับดราม่าว่าบ่ให้สั่งกระต่ายนำเข้าจากมาเลเนาะครับ ให้สั่งกระต่ายจากทางอื่น จั่งซั้นจั่งซี้เนาะครับ ว่าแบนกระต่ายนำเข้าจากมาเลเนาะครับ สิให้เราไปสั่งจั่งใดเนาะครับเราอยากได้เราก็สั่ง ผู้ใดอยากได้เขาก็สั่งอันนั้นนะครับ มีความสามารถที่สั่งได้แค่นี้เนาะครับ เงินมีส่ำนี้เราก็สั่งส่ำนี้ เราสิไปเอากระต่ายตัวละสองหมื่นสามหมื่นมันก็เกินความจำเป็นของเราเนาะครับ หรือว่าเกินงบประมาณของเรา เรามีส่ำนี้เราก็เอาส่ำนี้ เราได้ส่ำนี้เราก็เอาส่ำนี้ เราสิไปเอาเกินงบประมาณเราของเราก็บ่ได้ครับ ผู้ลางคนก็ว่าเป็นหยังเอาเข้ามาเป็นหยังคือบ่กักโรคซะก่อน สิบห้ามื้อยี่สิบโรคมื้อจั่งค่อย หรือว่าเดือนหนึ่งให้มันหายโรคซะก่อน ให้มันหายขี้กากซะก่อนจั่งค่อยเอามา มันบ่มีแหล้วครับ ผู้ใดสิมากักให้อีพ่ออยู่หั้น เขาสั่งมาเขาก็อยากขายเนาะครับ เราอยากได้เราก็เอามารักษาเองตั่ว ผู้ลางคนเพิ่นมาด่ามาว่าแบนกระต่ายนำเข้าจากมาเลผู้ใดมักก็สั่งมาโลดครับ เอามาฉีดยาเข็มหนึ่งก็เซาแล้วครับ เพราะมันบ่แม่นโรคเนาะครับ มันเป็นพยาธิเนาะครับ พยาธิมันสามารถเกิดได้ทุกโตครับ สามารถเกิดได้ทุกฟาร์มเนาะครับ ไอ้พวกขี้กาก พวกเชื้อราผิวหนังต่างๆเนาะครับ อย่าไปย้านครับ เอามาฉีดยาเข็มหนึ่งมันก็เซา คันมันบ่เซาก็ใส่มันสองเข็มสามเข็มก็ได้ครับ นี่ผมมาแนะนำเนาะครับ เรามีส่ำนี้เราสิเอาไปเอาตัวละสองหมื่นสามหมื่นมาจั่งใดแม่นครับ ผู้ลางคนก็จั่งซั้นจั่งซี้เนาะครับ ด่ามาว่าให้เอามากักโรคซะก่อน สิบห้ามื้อยี่สิบมื้อสามสิบมื้อเพิ่นว่าเขาสิมากักให้อีพ่ออยู่ติล่ะ เรามีงบส่ำนี้เนาะ เราซื้อส่ำนี้ คันผู้ใดอยากได้แพงๆก็ไปซื้อตั่วกักโรค ผมเฮ็ดได้ส่ำนี้ผมก็เอาส่ำนี้ ผมเน้นบ้านบ้านเนาะครับ ที่ทุกคนสามารถเฮ็ดได้นะครับ บ่แม่นสามารถเฮ็ดได้แต่คนรวยเนาะครับ เราเลี้ยงกระต่ายเนื้อสิให้แต่คนรวยมาเลี้ยงมันก็บ่แม่นเนาะครับ เราเลี้ยงเราส่ำส่ำฐานะที่เรามีเนาะครับ เราอย่าไปประเติกประตาก อย่าไปหวือหวาเนาะครับ เอามากักโรคก่อนจั่งซั้นจั่งซี้เนาะครับ มันก็บ่แม่นแนวเนาะครับ เพราะว่าจั่งใดเงินเรามีอยู่ส่ำนี้เขาสิมากักให้อีพ่ออยู่ <laughs> อันนี้ผมก็เว้าให้เข้าใจในความเป็นพื้นบ้านเนาะครับ เว้าให้เข้าใจกันตรงตรงเนาะครับ อย่าสมีเรื่องดราม่าเนาะครับ ว่าผู้ใดเอากระต่ายมาบ่กักโรคจั่งซั้นจั่งซี้เนาะครับ มาเป็นสามารถแบรนด์นั่นแบรนด์นี้ สิแบนกระต่ายนำเข้าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะครับ มันก็คันแม่นสิแบนสิเฮ็ดมันก็ต้องเป็นกฎหมายออกมาเนาะครับ อย่างเป็นทางการเนาะครับของปศุสัตว์ บ่แม่นว่าคนสิมาขัดประโยชน์กันเองแล้วก็มาแบนกระต่ายนำเข้าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะครับ มันก็บ่แม่นแม่นบ่ล่ะครับ เราสามารถที่สิเอาเข้ามาได้ครับ เอามารักษาได้เนาะครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับ นี่ก็เป็นตัวแม่คือกันเนาะครับ มีลูกมาแล้วครับสองชุด สำหรับหลายๆคนที่บ่เข้าใจเนาะครับ ผมก็มาเว้าให้ฟังในคลิปนี้เนาะครับ เพิ่งมีโอกาสได้มาถ่ายเนาะครับ เพิ่งมีโอกาสได้มาเว้าให้ฟังว่ากระต่ายนำเข้ามันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ มันเป็นขี้กากเด้อ ขี้กากก็รักษาเซาครับผม บ่ต้องไปย้านครับ มันบ่ได้เป็นโรคท้องเสียมาเนาะครับ มันบ่มีโรคติดต่อร้ายแรงที่สิเอามาให้กระต่ายในคอกในฟาร์มเรามันติดต่อกันหมด คือจั่งไก่เป็นห่า มันบ่แม่นจั่งซั้นเนาะครับ กระต่ายเป็นขี้กากมันสามารถรักษาเซาเนาะครับ บางหลายๆคนหลายๆฟาร์มที่เพิ่นบอกมาเพิ่นบางคนที่เพิ่นเลี้ยงบ่หลายเนาะครับบ่ได้ซื้อยามาฉีดเพิ่นก็เอามาดเนาะครับ ตำมาดเนาะครับ ผสมกับน้ำมันมะพร้าวน้ำมันหมูก็ได้ครับทาครับ แต่ว่าเราต้องหมั่นแหน่แต่ของผมที่แรกผมก็เอาน้ำส้มควันไม้ทามันเซายากครับ มันยากเซา เพื่อมันสิเซาเรามาทา ซุมื้อซุมื้อเช้าแลงเช้าแลงจั่งซี้เนาะบัดนี้บางเทื่อเราเสียเวลาเนาะครับ อันนี้เราฉีดยาเข็มเดียวอยู่จึกเลยครับ เซา บ่มีเหลือครับ ฉีดอยู่ใต้ผิวหนังอยู่ในคอนี่ครับ เข้าไปเบิ่งใน YouTube หลายๆคนครับ เพิ่นมีวิธีบอกอยู่ว่าการฉีดยาแบบนั้นแบบนี้ ผมบ่ได้ ผมบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งหรอกครับ เพราะว่าเป็นหยังผมก็ย้าน เกี่ยวกับการใช้ยาเนาะครับ เราก็ระวังไว้เนาะครับ เราก็สามารถใช้ในคอกในฟาร์มครับ ผมบ่ได้มีความรู้เป็นแพทย์เป็นหมอพอสิมาแนะนำให้คนฉีดยาเนาะครับ วิธีการฉีดการหยังก็ไปเบิ่งสำหรับผู้ที่เพิ่นรู้เนาะครับ ของผมก็ไป ศึกษามาจากฟาร์มแหละครับว่า แบบนั้นแบบนี้ผมก็ถามเพิ่นเนาะครับ แต่ว่าผมเห็น YouTube หลายๆช่องเพิ่นลงไว้เนาะครับ การฉีดยากระต่ายแบบนั้นแบบนี้เนาะครับ ไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งเอาช่องทาง แต่ว่าผมบ่ได้บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อครับ วิธีการฉีดการหยังครับ เพราะว่า ผมย้าน มีปัญหาหลายๆอย่างตามมาเนาะครับย้านดราม่า ผมก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังประมาณนี้เนาะครับ ว่าการฉีดยาฉีดแบบใดแบบใดเนาะครับ ของผมฉีดสามซีซีครับฉีดใต้ผิวหนังระหว่างข้อมันครับ ระหว่างใบหูนี่ครับ ระหว่างใบหูสองข้างครับ ดึงหนังมันขึ้นมาแล้วก็ฉีดเข้าไปสามซีซีครับใต้ผิวหนัง เป็นยาถ่ายขี้กากเนาะครับ ยาถ่ายพยาธิยาเป็นขี้กากครับ ฉีดอาทิตย์หนึ่งก็ดำขึ้น อาทิตย์ที่สองก็เซาครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับ การนำเข้ากระต่ายจากมาเลเนาะครับ คันผู้ใดมีความสามารถสั่งได้ ก็สั่งแต่ว่าคันผู้ใดมีความสามารถสั่งกระต่ายแบบกักโรคกักหยังสิบห้ามื้อยี่สิบมื้อหรือ สองสาม เดือน ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะครับเพิ่นมีความสามารถที่สิสั่งเพิ่นมีเงินหลายเนาะครับเราก็เฮ็ดแบบบ้านๆเนาะครับเฮ็ดแบบบ้านๆสำหรับ เกษตรกรผู้ที่ บ่มีทุนหลายเนาะครับก็สามารถเฮ็ดได้ครับ สามารถเอาเข้ามาพัฒนาพันธุ์ของเจ้าของได้เนาะครับ อันนี้ผมก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะครับว่าอย่าไปเฮ็ดให้มันยากนะ เฮ็ดให้มันง่ายเท่าที่ความสามารถเราสิเฮ็ดได้เนาะครับ ก็พามาเบิ่งเนาะครับ การรักษาขี้กากของผม นี่ครับ ฉีดยาให้มันครับ มันก็เซา ฉีดยามันก็ มีผลทั้งภายนอกและภายในเนาะครับ ฉีดเฉพาะตัวที่เป็นเนาะครับ ตัวใดบ่เป็นก็ปล่อยมันไว้บ่ต้องไปฉีดมัน เพราะมันบ่ได้เป็น ตัวใดมันบ่เป็น ตัวใดเป็นก็จั่งฉีด ฉีดมันก็เซาครับ ยาเพิ่น เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปย้านเนาะครับบ่คือกระต่ายท้องเสียกระต่ายท้องเสียยังว่าปัวยากเลยครับ แต่ว่าของผมบ่ทันเคยบ่ทันเคยมีกระต่ายท้องเสีย ก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังประมาณนี้เนาะครับผม บ่มีหยังหลายเนาะครับ เดี๋ยวว่างๆผมก็สิมาแบ่งปันเนาะครับ การเลี้ยงในคอกในฟาร์มเนาะครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ครับผมมื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะครับผม สวัสดีครับผม